รู้เรื่องเหรอ
ชี้ของฟอเหรอชี้
Well, it made no sense at all until you came along. I'm afraid you're letting go.
ถึงไม่มาเหรอ
'Cause the only life I've ever known used to be lonely, lonely.
กราบสวัสดีครับ นี่คือรายการที่จะพาทุกท่านไปกินไปเที่ยวและไปชมวัฒนธรรมนะครับ และนี่คือรายการน้ำเหนือ และเป็นหนึ่งอีก อี พี หนึ่งที่น้ำเหนือจะพาทุกท่าน มาสัมผัสกับธรรมชาติในฝั่งอำเภอแม่ทาเรา ซึ่งมีอะไรสวยๆมากมาย แต่ทีมงานให้ผมมาหาไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยจะไปทำอะไรนั้น เดี๋ยวไปถามทีมงานก่อน เดี๋ยวตามเรามาครับว่าเราทำอะไร ไป
When long days not you.
เอาเอาอย่างยัง
ยางเกิบอ่ะ
เอา
ไหน ไหน ให้พี่ลี่ดูอีกทีดิ
ให้พี่ดูดิ
เอ้ย
พี่ลี่ครับทำอะไรเนี่ยหืม
ทำโกเด้ง
อะไรอย่างก็
โกเด้ง
โกเด้ง
โกเด้งโกเด้ง
โกเด้ง
โกเด้ง
จะได้กินเมื่อไหร่ครับนี่
โอ้ยไฟติดก็ได้กินไฟไม่ติดก็อดกิน
อะไรอย่างก็
ตาหน้ามาเนี่ยเออหน้าบัดโลดเลยเฮ้ย
อ๋อเป็นตาน้ำ
อืม
เนี่ย
เนี่ยตาน้ำ
ข้างๆโอ้ไม่มีอะไรสักอย่าง อาชีพเล่นอะไร
พี่ชายครับ
เล่นชายครับ ทำไมเลอะอย่างเงี้ยน่ะ <laughs> พี่เล่นอะไร
ถามอะไรตอนนี้
อันนี้อันนี้น้ำอะไรน้ำมีค่า
น้ำมีค่าค่า
น้ำมีค่า
ผมเนี่ยบึ้งบึ้งของแท้ละบึ้งบึ้ง
ทำไมต้องใช้น้ำแข็งเลยครับคุณพี่
เพราะเขาไม่เตรียมมา เพราะมันร้อน
Well, it made no sense at all until you came along.
อ้าวพี่ลี่อดใจไม่ไหวแล้วครับย่างซะละ
หัวใจ
'Cause the only life I've ever known used to be
อืม
ยกชัวร์
lonely, lonely.
โอ้
Used to be
<laughs>
<laughs> อ่ะสัมภาษณ์พี่เอนะครับ รู้สึกยังไงบ้างกับโอเด้ง
มันใช้เวลานานเพราะเราต้องใช้อุปกรณ์ที่มีความหนานะครับ ตอนนี้สองชั่วโมงผ่านไป กับบรรยากาศที่มีฝนปล่อยๆ
ตอนนี้กำลังจะมืดแล้วนะครับ
นี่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 ได้แล้วได้แล้ว
จริงเหรอ
อืม
ก็หิวอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอื้อหือกินได้เลยนะเนี่ย
อืมอ่าอ่า What the fuck อ่า
<laughs> เขาท่าเขาท่าบิลลี่เขาท่าเลย
อืมแซ่บหลีแซ่บหลี
หมด อืม ใช่ อืม ครับและนี่ก็เป็นวิถีที่เรามาเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับธรรมชาติในยุค เขาเรียกว่าเทศกาลโควิดของเรา ยังไงฝากติดตามช่องน้ำเหนือของเราด้วยนะครับ มีหลายช่องทางทั้ง YouTube และเพจ ยังไงฝากด้วย และคลิปต่อไปจะเป็นยังไงนั้นฝากติดตามนะครับสำหรับวันนี้เพจน้ำเหนือของเราและทีมงาน
ปาชาดะ
ไม่ใช่
เออไม่อย่างนะ
ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
จับไหม จับเอง
ไม่ต้องจับไปเขา
นะพ่อ อืม ทำไมอ่ะ
ให้ธรรมชาติ กบให้เขาเขาเป็นขาแล้วน่ะเขาเป็นขาแล้วน่ะ
ไหนอ่ะ
อืมเขาเป็นขา